สายเชียร์ว่าไงครับสายเชียร์
กับผมจนเครียด กินข้าว
ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูในเป้ backpack ของผมนี่จะมีอะไรบ้างครับ ในการแบกในแต่ละที่ นี่เป็นกระสุนปืนร้อยสี่สิบนัดอากากับ บาเลตต้ากับมอมอนะครับ ของเราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละครับ ทีนี้ก็จะมีเสบียงนี่เป็นปลา ปลาสลิดบางบ่อนะครับตัดหัว ต้องขอบคุณนะครับอาหารที่ส่งมาแต่ไม่ลืมนะครับผม นี่ผ้าใบกันฝนนะครับ นะครับข้าวสาร ลาขาดไม่ได้ครับผมขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพข้าวสารครับคนละหนึ่งกิโล โลครึ่งแล้วแต่ถ้ากินเยอะก็แบกไปเยอะครับ ผมก็จะมีผ้าเหลืองเป็นผ้าห่มนะครับเป็นผ้าอาบน้ำฝนแล้วก็มีด ถัดมาก็เป็นลอริเอะครับผม ใช้ห้ามเลือดก็ได้ใช้ซับขาก็ได้ครับเวลาเดิน แล้วมันเลาะเบียดเกิดแผลครับแล้วก็เอานี้รองได้แตะด้วยผ้าเทปได้นะครับ ดีมากนะครับนี่ลองศอกลองเข่าก็ได้นะครับเพื่อนๆโอเคตามอาหารกันครับ คลุกธุรกิจครับ พกแบบนี้มันจะไม่หนักนะครับเวลาเราพกเข้าป่า ถั่วก็เหี่ยวเหมือน คนตำครับ เก็บจากสวนชาวบ้านครับ ได้แล้ว เข้าเข้ากัน กินแบบผิดพลาดในป่า กินแบบนี้เลยครับ ร้อย ปลาดุกย่างเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ไม่ได้ถ่ายให้ครับเนื่องจากติดภารกิจครับผม นี่ก็ลอยแล้วครับ